สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เราจะย้อนกลับมาคุยกันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แน่นอนมันตามกระแส เพราะตอนนี้ท่านนายกร่วมมือกับ dsi ปล่อยคลิป มันเป็นคลิปมิวสิกวิดีโอ เรื่องรณรงค์การระวังภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลักๆประเด็นที่มาที่ไปทั้งคลิปเนี่ยผมนั่งฟังดูแล้วหลักๆคืออย่าโอน ประมาณนี้ อย่าโอน อย่าโอน ทั้งเพลงผมได้เนื้อหาประมาณนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนิดๆหน่อยๆช่วยโปรโมท ก็ทำไมถึงหันมารณรงค์ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เรามีมหาโจรอยู่คนหนึ่งเที่ยววิ่งฆ่าชาวบ้านไปทั่ว แต่รัฐบาลในฐานะ ผู้ผดุงความสงบสุขของประเทศผู้ถือกฎหมายผู้ออกกฎหมาย มันควรจะควรจะควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ แต่มันมีโจรคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นเหมือนองคุลิมานมาวิ่งไล่ฆ่าคน เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านทั่วประเทศ แต่ทำไมรัฐบาลไม่จัดการกับโจรคนนี้ การจัดการของรัฐบาลกลายเป็นไปทำ mv มาโปรโมทว่าโจรคนนี้มันอันตรายนะ อย่าไปใกล้มัน หนีไปให้ไกล ประมาณนั้น มันก็เลยเป็นที่เดือดดาลของประชาชนไม่น้อยว่า เอ๊ะ ลูกพี่เล่นอะไรกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะลง detail เจ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ ให้อีกลึกหน่อย ผมผมไม่ได้เข้าข้างใคร ผมก็เลยต้องบอกว่า ไอ้ที่มาที่ไปมันก็มีไอ้โจรคนเนี้ย มันจับยาก เขาก็เลยทำได้แค่ช่วยรณรงค์ลดความเสียหาย แต่มันก็ควรจะจับได้จริงๆแหละ อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องโทษกัน เดี๋ยวผมจะเอาความรู้มาให้ แล้วก็แนวทางวิธีป้องกันตัว หลักการและตอนนี้รัฐทำอะไรไปแล้วบ้าง ที่ช่วยเหลือการเหยื่อ call center แล้วค่าเสียหายปีๆเนี่ยเท่าไหร่ โอเค ต้อง ผมจะเล่าเรื่องไหนก่อนดี เรื่อง detail ของแก๊ง call center เหล่านี้ก่อนแล้วกัน แก๊ง call center เนี่ย เท่าที่สายข่าวสืบกันได้ ตอนนี้ตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่ประเทศกัมพูชา โดยแก๊งเหล่านี้ทำงานกันเป็นทีม ทำงานกันเป็นระบบเหมือนบริษัท corporation ก็คือแบ่งฝ่ายแบ่งหน้าที่กันชัดเจน หลักๆจะมีอะไร นายทุน อันนี้แหล่งก็บอกมาว่านายทุนเนี่ยเป็นชาวจีน คนควักเงินให้บริษัทเนี้ยมาลงทุนทำธุรกิจ call center คือนายทุนชาวจีน อ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าคนจีนเลว มันแค่มีแหล่งข่าวสายข่าวส่งมาว่าเป็นชาวจีน อาจจะมีแก๊งชาวอื่นก็ได้ แต่หลักๆตอนนี้นายทุนจีนทำงานกันที่กัมพูชา มาอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ แค่ทำที่กัมพูชาแล้วก็ขอทุนในในทุนจีนมาทำ อันนี้เดี๋ยวไล่บี้ไล่จับกันได้ก็คงจะมีรายละเอียด detail เปิดเผยกันอีกที โดยอย่างที่บอกว่ามันทำงานกันเป็นทีม แบ่งหน้าที่กันชัดชัดเจน มีคนเขียน storyboard ประมาณว่ามันเหมือนคุณทำหนังเรื่องหนึ่งทำเกมทำสื่อซีรีส์อะไรอย่างนั้นเลย มีคนเขียน storyboard คนเขียนบท ผู้กำกับ มีนักจิตวิทยา มีนักจิตวิทยาด้วย มันยิ่งกว่าทำหนังอยู่นะ เพราะนี่มันชีวิตจริง นักจิตวิทยา เทรนเนอร์ เทรนเนอร์นี่ก็จะคล้ายๆอะไร ผู้จัดการดาราฝึกให้เราคนโทรเนี่ย พูดเป็น พูดตามสคริปต์เป็น ปัญหาอย่างนี้ตอบมายังไง มันก็เหมือนไอ้พวกขายตรง ต้องไปเกาะกลุ่มจับกลุ่มกันนั่งตอบคำถาม ว่าเออลูกค้าถามอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้ ลูกค้าถามอย่างนี้ต้องตอบอย่างนี้ เราต้องตอบลูกค้าให้ได้หมดนะ เพื่อจะได้ขายได้ เออ มันแค่เปลี่ยนสินค้าขายตรงเป็น call center หรือว่าหลอกตังค์นั่นแหละ เออ โทรมาเป้าเป้าหมายเดียวคือเอาเงินเราให้ได้ หลักๆแค่นี้ มีอะไรมั่ง storyboard นักจิตวิทยา มีเทรนเนอร์ มีแหล่งข่าว ค้นหาเหยื่อ เหล่านี้ไปหาเหยื่อที่บอบบางเปราะบางอันตรายต่อการโดน เรื่องเหล่านี้ ข้อมูลได้มาจากไหน ซื้อมาจากแฮกเกอร์บ้าง จะได้ยินข่าวอยู่หลายๆวันมานี้ ช่วงหลายเดือนมานี้ ข้อมูลหลุดมาจากไหนบ้าง ก็ไม่รัฐบาลก็เอกชนที่มีข้อมูลของเราอยู่ รัฐบาลเนี่ยก็ได้ยินว่าหลุดมาหลายรอบแล้ว อย่างที่เป็นข่าวกัน เอกชนล่าสุด เอ ไอ เอส ทำข้อมูลหลุดเป็นแสนๆคน ก็ผมเชื่อว่าคนใช้ เอ ไอ เอส ต้องโดนกันเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้อมูลมันหลุดไปเยอะมาก เหล่านี้แฮกเกอร์แฮกได้ข้อมูลไปเขาก็จะเอามาตีราคา จากข้อมูลลับรัฐบาลไทย จากข้อมูลของลูกค้า เอ ไอ เอส ก็ตาม อย่างน้อยได้ชื่อได้เบอร์ ชื่อสกุลเลขบัตรเบอร์ detail เขามีตลอดทุกอย่างอะพอเราคุยกับโจรพวกนี้ โจรรู้ข้อมูลเราทุกอย่างได้อย่างไร เราก็เริ่มเชื่อแล้วว่ามันมาจากหน่วยงานราชการมาจากทางการจริงๆ ข้อมูลเหล่านี้จึงสำคัญมากในการหลอกเหยื่อ มันต้องมี เขาเรียกว่าอะไร ฝ่าย intelligence ของเขา ฝ่ายหาข้อมูลเหยื่อ และสุดท้ายพวกนี้หางแถว พวกบัญชีม้า ส่วนใหญ่ก็จะรับเงินมาเปิดบัญชีให้ใช้หน่อย การเปิดบัญชีม้าเนี่ย มันมีการรณรงค์กันมาเป็นชาติแล้วนะ ไม่น่าต่ำกว่าสิบปี แปะอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เกลื่อนกลาดไปหมด รัฐก็ออกมารณรงค์แล้วรณรงค์อีกว่า เปิดบัญชีให้คนอื่นมันมีความผิดฐานฟอกเงิน ฟอกเงินไม่พอ ไอ้ที่เขาเอาบัญชีไปทำผิดเนี่ย เราก็มีความผิดในฐานะผู้สนับสนุน ผู้สนับสนุนคืออะไร สนับสนุนให้เขากระทำความผิดได้สำเร็จลุล่วงได้ง่ายขึ้น ผู้สนับสนุนโดนโทษครึ่งหนึ่งของคนกระทำความผิด ช่วยเขาเนี่ยโดนครึ่งหนึ่งนะ อย่าคิดว่ากูไม่ได้ทำกูแค่ให้ที่พักพิง กูแค่ให้ยืมรถไม่ผิดนะ มีความผิดถ้ารู้ว่าสนับสนุนให้ทำอะไร แต่อย่างเงี้ยไม่ไม่รู้ก็อาจจะหลุดได้ แต่ผมเชื่อว่าคนขายบัญชีมันรู้แก่ใจ แต่นาทีเนี้ยมันไม่มีจะแดกแล้ว อะไรก็ต้องเอาเงิน เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดประเด็นนี้ อะไรอะไรก็ต้องเอานาทีนี้คนมันจะไม่มีกินกันแล้ว คนปล้นทองปล้นมาแล้ว โดนจับ จับว่าไง ก็ถ้าปล้นสำเร็จผมก็ได้ทองไปขาย มีตังค์ซื้อข้าวกิน ถ้าผมโดนตำรวจจับ ผมก็มีข้าวกินในคุกก็ยังดี นี่คือสภาพประเทศไทยนาทีนี้ กูขอเข้าคุกได้ไหม กูจะได้มีกิน เออ อ่ะ ไม่เป็นไร นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมบัญชีม้าปัญหากันง่ายง่าย ไม่กลัวความผิดกันหรอ จะอดตายกันแล้วครับ เออ ถามว่าขั้นต่อมาทำไมกัมพูชาเป็นฐานทัพใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่พูดกันตามภาษาหยาบๆเลยเป็นประเทศด้อยพัฒนา เป็นประเทศที่ยังไม่เจริญ แต่ดันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดี ดันได้โชคดีได้ทั้งจากของเวียดนามบ้างของไทยบ้าง มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึง อินเทอร์เน็ตดีแล้ว และทำไมต้องประเทศกัมพูชา เพราะว่ากัมพูชาเปิดรับทุนประเทศจีน สามารถรับเงินจากประเทศจีนเข้ามาโดยง่าย หนึ่ง สอง อินเทอร์เน็ตดี พูดไปแล้ว อินเทอร์เน็ตดี แล้วก็เอื้อนายทุน ชอบที่จะมีนักลงทุนมาลงทุนที่ประเทศ มาจ้างงาน มาใช้จ่ายในประเทศ และแก๊งเหล่านี้ มันก็ฉลาดพอตัว มันจะไม่กระทำความผิดกับคนกัมพูชา ประเทศกัมพูชาไม่เดือดร้อนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เลย ประเทศกัมพูชาไม่เดือดร้อน เขาก็เลยไม่ร้อนรนจะต้องแก้ไขปัญหา จะต้องส่งทีมสืบทีมตรวจไปไล่จับไล่บุกตีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ มันเลยเป็นที่มาว่ากัมพูชาเลยกลายเป็นเหมือนฮับที่ดีเยี่ยมที่โจรพวกนี้มองแล้วว่าเป็นประเทศที่เหมาะแก่การตั้งศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ โดยไอ้แรงงานที่หลอกไปทำมันก็จะอุ้มข้ามไปฝั่งกัมพูชานี่แหละ โอเค ประเด็นต่อมา เราจะพูดว่าเรื่องเรื่องเหยื่อดีกว่า ข้ามไปเรื่องเหยื่อ และทำไมผมถึงมองว่าการประชาสัมพันธ์ของ dsi รอบเนี้ยมันผิดจุดไปนิดนึง ยังไม่ยังไม่ด่านะ คือยังไงอ่ะ การประชาสัมพันธ์มันก็ก็มีส่วนช่วย แต่ผมมองว่ามันขาดประสิทธิภาพประสิทธิผลแน่ๆ เพราะอะไร เหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้คือใครเป็นหลัก เหยื่อคือคนที่ไม่ติดตามข่าวสาร ไม่เคยฟังข่าว ไม่ได้ดูทีวี ไม่ได้ไถเฟซเล่นเน็ต ไม่ได้ รับฟังข่าวจากชาวบ้านชาวบ้านไม่ได้พูดพูดถึงเป็นพวกคนอยู่บ้านมีเงินเก็บ พวกราชการเกษียณหมอ เราอาชีพราชการเกษียณ เรา คนเก่าแก่เลิกทำงานแล้วอยู่บ้านโดน มิจฉาชีพเหล่านี้หลอกก็ รู้ทันไม่ถึงการ เหยื่อส่วนใหญ่เป็นคนเหล่านี้ทั้งนั้นเพราะคนเหล่านี้มีเงิน และไม่รู้เรื่อง โง่นั่นแหละหลอกง่ายไม่ฟังข่าวไม่ตามข่าวไม่ทันคน เชื่อไหมว่าปีปีหนึ่ง เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมูลค่าความเสียหาย ร่วม หนึ่งพัน ล้านบาท หนึ่งพัน ล้านบาท หนึ่งล้านบาท ถามว่า ผู้ชมเคยเห็นเงินหนึ่งล้านบาทไหม ชาวบ้านเนี่ยเคยได้เห็นไหม อ่ะตอนสมัยมั่งมีผมเห็นเห็นบ่อยด้วย ขายที่ดงที่ดิน ขาย รถขายทรัพย์สินเยอะแยะเงินล้านหนึ่งเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยกองเท่านี้ มันจะเป็นปึกแล้วรูดแถบพลาสติกมาหนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านบาทก็ไอ้ปึ้งเนี่ย สิบใบ แสนบาทก็ร้อยแบงค์พันร้อยใบ ปึ้งเนี้ยร้อยใบแบงค์พัน แล้วก็สิบปึ้งหนึ่งล้านบาทก็เงินปึกประมาณนี้ เนี่ยหนึ่งล้านบาท กำประมาณเนี้ยเต็มมือเต็มไม้เต็มมือเนี่ยหนึ่งล้าน พันล้าน มันต้องโดนกันขนาดไหน อันนี้แค่ เหยื่อที่ออกมาแสดงว่าตัวเองเสียหายไอ้เหยื่อที่ไม่ได้พูดอีกแล้ว ผมว่าหลายเยอะกว่านี้เยอะ เอาเป็นว่า มันกลายเป็นปัญหาของประเทศไทย ขึ้นเป็นปัญหาแห่งชาติของประเทศไทยไปแล้ว โอ้แต่แล้วคลิปเริ่มยาวโอเค ผมจะไล่สรุปว่า สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ เหยื่อคือใครเหยื่อคือคนที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนเกษียณคนไม่ติดตามข่าวคนอยู่กับบ้านคนมีเงินที่แบบเงินเก่าเก็บเงินแบบ ทำมาหากินมาทั้งชีวิตแล้วเงิน คนเกษียณแล้วเนาะ เหล่านี้ที่เป็นเหยื่อ แต่ การมาทำ mv โปรโมทเนี่ย คุณก็ต้องคิดถึงแหล่ง ลูกค้าคุณแล้วใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่าทำการตลาดไปแล้วใช่ไหม เราอยากให้ กลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนได้เห็น ถ้ากลุ่มวัยรุ่น Gen X ขึ้นไปเนี่ย X Y Z มันก็ต้องเล่นทางอินเทอร์เน็ต แต่ไอ้กลุ่มที่ผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็น Baby Boomer ลงไป ซึ่ง ถ้าขึ้นชื่อว่าไม่ติดตามข่าวอยู่แล้ว โปรโมท mv เพลงไปท่านคิดว่า เหล่านี้คนเหล่านี้จะได้ยินไหม เออ มันมันก็แปลก ผมเลยมองว่ามันไม่ตรงประเด็นไปนิดนึง แต่ดีกว่าไม่ทำอะไรแน่ล่ะ แต่คุ้มไหมมีประสิทธิภาพไหม อันนี้คนละประเด็นกันนะ สุดท้ายแนวทางที่รัฐบาลแก้ไขอ้อมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ใช่รัฐบาลช่วยแก้ไขเรื่องนี้ด้วย คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เขาใช้โทรศัพท์ในระบบที่เรียกว่า วี โอ ไอ พี ไม่ต้องลงรายละเอียด เพราะว่ามันเป็นศัพท์เทคนิคศัพท์เฉพาะ เอาง่ายๆ มันคือการโทรโดยการใช้อินเทอร์เน็ตโทร ก็คือเหมือนเอาโทรศัพท์เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต โทรผ่านอินเทอร์เน็ต คิดง่ายๆแค่นี้พอ ศัพท์ว่า วี โอ ไอ พี เดี๋ยวไปให้ไป Google ไปฟังสาย ไอ ที พูดเอา ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตโทร มันจับหาตัวไม่เจอ มันควานหาที่มาที่ไปไม่เจอ มันไม่ได้ส่งแหล่งมันแหล่งข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ส่งมาจากผู้ให้บริการมือถือ เช่น True ดี แท็ก เอ ไอ เอส มันมาจากระบบ วี โอ ไอ พี ซึ่งเป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ต โทรผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย โทรผ่านพวก WhatsApp พวกอะไร FaceTime เหล่านี้ใช้ระบบนี้หมด ใช้ใช้เน็ตโทรนั่นแหละ เลยมีการตั้งมาตรการป้องกันขึ้นมาว่า ถ้าเป็นการโทรผ่าน วี โอ ไอ พี ที่ว่านี้ให้ขึ้นโชว์เลข ศูนย์หกหก สรุปว่ามีคนโทรเข้ามาขึ้นเลข ศูนย์หกหก จะโทรคุยเล่นกับมันเอาสนุกก็ได้ หรือว่าจะตัดสายทิ้งโยนเลยก็ได้ เพราะว่าโจร แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านเราไม่ได้นิยมโทรด้วย วี โอ ไอ พี มาเป็นหมายเลขเข้าเครื่องอย่างนี้ ถ้าจะโทรก็ผ่าน ไลน์ ผ่าน Messenger ใช่ไหม สรุปว่า ศูนย์หกหก คิดได้เลยว่าเป็นโจร แต่ถ้าอยากจะรับอยากจะคุยเล่น อันนี้ก็แล้วแต่ความสนุกสนานที่ฮาปาร์ตี้จะทำคอนเทนต์กันก็เรื่องของคุณ มีอะไรอีก เรื่องบัญชีม้า ก็กำลังไล่จับไล่เก็บกันอยู่ มันโปรโมทไม่รู้จะโปรโมทยังไงแล้ว อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่สำเร็จเพราะอะไร คนมันไม่มีจะแดกแล้วนาทีเนี้ย แต่ไม่เป็นไรก็ต้องเร่งกัน ทีนี้เราก็ต้องพยายามประสานกับรัฐบาลจีน รัฐบาลกัมพูชา ซึ่งซึ่งมันก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร มันไม่ใช่ปัญหาของเขา เราได้แค่ขอความร่วมมือ เออ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็แน่นอนว่า ไอ้ที่เป็นข่าวดังกันอยู่นั่นแหละ ว่าออก mv มา อย่าโอน อย่าโอน ร้องยังไงนะ เดี๋ยว ผมคัดท่อนฮุกมาให้ฟังนิดนึง เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันแล้ว เดี๋ยวจะให้ฟัง ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไป เดี๋ยว ยังไงมีข่าวสารอัปเดต มีข้อกฎหมายใหม่ๆ หรือมีคำถามอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ อ่ะ เปิดให้ดู นี่นะ mv เขา mv เขา เห็นไหมอย่างนี้เห็นไหม อ่า ขอขออนุญาตนะครับ เปิดผ่านคอม
จะโอนเงินให้ใครจำไว้ ไม่อยากเสียใจ อย่าโอน อย่าโอน
ตอนนี้มีโจรคอลเซ็นเตอร์โทรมาแอบอ้าง อย่าไปหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อช่วยกันระวัง
ไม่อยากเสียตังค์บอกดังๆ อย่าโอน อย่าโอน บอกดังๆ อย่าโอน อย่าโอน
อ่า นั่นแหละท่อนฮุกเขา บอกดังๆ อย่าโอน อย่าโอน บอกดังๆ อย่าโอน อย่าโอน สวัสดีครับ